อ้าวมาแล้วมาแล้วนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ดูกันนะ ขาแย่งตุ๊กตานะครับ ก็เอาตุ๊กตาพี่โนมาเล่นเนี่ย <laughs> ยืนมองใหญ่เลย เอาตัวนี้ก็ไม่ปล่อย ตัวนี้ก็ดึง เอาชักเขย่อไป ฝั่งนี้ก็กำลังต่อยกันนะ เอา พอเลย พอเลย เดี๋ยวทะเลาะกัน เอา น้ำพร น้ำพายน้ำนอน ทำไมลูกน่ะนะฮะ ตุ๊กตาเพิ่นบ่ หรือตุ๊กตาพ่อโน ให้พ่อโนมา พ่อโนจะเอาไปแล้วนะ <laughs> ยืนมองตั้งนานแล้ว ไม่ให้สักที โอ้ ตุ๊กตานะครับ เออ ลูกเพิ่นเอาไปแล้ว ย่างตามบาดนี่ เดินตามเลย มันบ่ได้คักๆ ตุ๊กตาเนี่ยบาดนี่ ดูนะครับ พี่โนจะทำยังไงนะฮะ เอาถอยหลังสามก้าวนะครับ ลูกเพิ่นจะไปซ่อนไว้นะครับ ดูนะครับ ดูนะฮะ พ่อแอบมองอยู่ เอาไปแล้ว เดินตามแน่นอนนะฮะ ตุ๊กตาเพิ่น เอาไปเร็ว ตามไปเร็ว ตุ๊กตาไปเลย <laughs> ลูกเอาตุ๊กตาไป <laughs> ผมไปเดินไปดูก่อนนะ น่าขำเนี่ย เอ้า เอ้า ดูนะฮะ ได้แล้ว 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 มาเร็ว มา มาเร็ว อันนั้น อันนั้นเจ้าไว้ ไอ้ ตุ๊กตาไปใส่แล้วเหรอไอ้ ฮะ ตุ๊กตาไปใส่ เอ้า หนุนเด้อ โอ้ย เล่นกับหลานดีๆ กันหนุนน่ะ เออ ไอ้ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย เอา เฮ้ย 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 ดูดู โอ้ยอันนี้ก็อิจฉา ให้กำลังให้แล้ว นั่นน่ะ โอ้ยแม่ ทำอะไรน่ะนะฮะ ดูนะฮะในตักก็พอในตัก ตัวนี้ก็พอตัวนี้โนอา อย่าดื้อนะนะ ไอ้บอกเลยเดี๋ยว อย่าทำลูกเดี๋ยว เอารองเท้าลงไปอีกแล้ว เบิ้ง มาจัดการเร็ว เอ๊ะ หัวขอหน่อยเนี่ย จะวิ่งไปใส่ ออกมาเลย เอา <laughs> ไปไม่ได้ตัวนั้น โอ้ย เอามาเลย รองเท้าจะขาดนะ เก่งมากเลยนะ รู้นะ เดี๋ยวตอนหำเลยเนี่ย ดู ใส่ไปเลย เฮ้ย เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยนี่หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย ชื่นใจ นะ อย่าทะเลาะกันเล่นกันเบาๆ โอ้ยทองเอ้ย เดียมากันให้แล้ว สบายนะเดีย เดียกันไว้ ตุดดันไว้นี่แหละ โอ้ย แหลกรู้จักกันไอ้ไว้ดิฮะ เฮ้ย โอ้ยน่ารักที่สุดเลยอันนี้โอ้ย ดูดูดู โอ้ยคักเนี่ยเพิ่นน่ะ อ้าว อ้าว มา เฮ้ย โอ้ยมา มาดูเด็กทะเลาะกัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนั้นนี่อันนั้นอันนี้อันนั้น เป็นเห่าอะไรนะ ฮะ เมื่อแล้ว ยังอยู่อยู่ พี่โนเอาตุ๊กตาแล้วนะฮะ นึกว่าเห่าอะไร เห่าพ่อเพื่อน มานอนเฝ้าในเอ็นดูนะครับ <laughs> เจอจูเนียร์นะฮะ เห่า เป็นไงล่ะ ลูกใคร เป็นกลัวตุ๊กตาเพื่อนนะครับ เห่าเลย ของผมครับ บอกพ่อโนสิ ดูนี่นะ บอกพ่อโนแล้ว ของผมครับ <laughs> หมดท่านะครับ เอ้า สองตัว เอ้า เด็กแว้นนะฮะ เด็กแว้นนะครับ เดีย เดีย ไอบอกเลยเด้อ เออ รู้อยู่ โอ้ย ยันไอหายพุ่นนะ อัง ไอ้บ่ได้ว่าหยัง อย่าเฮ็ดใส่หลานแม่ เฮ็ดแบบนั้นบ่ดี หลานยังน้อยอยู่ ทุกท่านครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะฮะ ที่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ